สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับอ่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมละส่งท้ายสิ้นป้
ค่ะ ใช่ท้ายปีแล
ี
วใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีกัน
ใช่ถูกต้อง
ดูซิว่าดวงจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ก็
สำหรับครับ
ก็ชาวกันเดี๋ยวก็บอกกันนะว่า
อ่า
กันก็กับมีนเนาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังจากที่ดาวราหูย้ายเนี่ยในช่วงเนี้ยนะ
ครับ เพราะว่า อ๋อ ย้ายเข้านะครับ
อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวดูที่คำทำนายแล้วกันเพราะว่ามันเป็นแบบเดือนของท้ายปีด้วย
อ๋อส่งท้ายปีไม่รู้ว่าจะมีอะไร
อืมนะ อ่า <laughs> ใช่ใช่บางคนกลัวกลัวเรื่องทิ้งทวนเหมือนกันอื่มอืมเพราะอย่างของอาจารย์นะก็เมษใช่ไหม
ส่งทิ้งทวนหรือเปล่าต้องต้องมาลุ้นกัน ใช ใช่ใช่ ครับ
ก็มีแบบ เหมือนทิ้งทวนก็มีเหมือนกันนะ
อืมมีมีอาจารย์
เออมีแต่ว่าจำไม่ได้จำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออแต่มีเหมือนกัน
แต่เอาจริงๆก็แบบสิ่งที่
แต่ไม่รุนแรง
ก็ทั้งเซตทีมงานทั้งอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีมันก็ย้ายออกไปหมดนะอาจารย์ของอาจารย์
อืมอืม อืมใช่ใช่ใช่ถูก
ใช่เหมือนเป็นการล้างไพ่ครั้งใหม่นะครับ
เออใช่ลางบาง <laughs> กำมอกโซนวะ
อืมล้างโอ้โหใช้คำว่าล้างบาง <laughs>
<laughs> เออ
อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ไพ่เศียรร้อยแปด
อ่า อ่า
ทำนายหน่อยนะครับอาจารย์ในเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไง
อ่าโอเค
ระหว่างนี้พี่ๆก็ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานขอพรครูบาอาจารย์ให้ได้พบเจอแต่ไพ่ดีๆสิ่งดีๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนกำลังประสบพบกับปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้เจอทางออกจากไพ่เศียรของอาจารย์นะครับผม
เออให้น้ำหุ่นตามมาแบบ
อืมอ๋อแล้วก็ขอบอกนิดนึง
มาเต็มหัวเหอะอื้อหมดแล้ว
สิ้นปีนี้ เฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับมีโปรนะครับดูดวงเจอตัวกับอาจารย์นะครับอยากรู้ว่าเป็นโปรยังไงทัก ไลน์ แอดมาได้เลยนะครับ ไลน์ แอดจะอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับสามารถทักมาได้เลยครับผมอือหือสองใบแล้วทุกคนสองใบแล้ว
อืม
ลุ้นกันสิว่า
<coughs> ใบนี้ก็แล้วกัน <coughs> โอ้ยน้ำหูตามมาเต็มเลย
ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าเวลาอาจารย์ดูเนี่ยก็บางทีก็มีเสียงไอบ้างมี น้ำหูน้ำตามีห่าวบ้างอะไรแบบนี้ครับอาจารย์ไม่ได้ง่วงนะครับแต่ว่าเป็นเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งครูบาอาจารย์นะครับ
โอ้ย
มาบอกกล่าว
หูร้อนหมดเลย <coughs> หูเริ่มไปละ
ครับ โอ้
โอ้ฟ้ารุนแรงมาก
ตอนนี้ก็กำลังอัดคลิป อยู่แล้วฝนก็ตกอาจารย์ครับไพ่ทั้งห้าใบได้ไพ่อะไรกันบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูไพ่เศียรหัวโขนหรือว่าไพ่เศียรร้อยแปดของชาวลัคนาราศีกันเนาะ
ครับ ราศีกันครับ
อ่าไพ่ใบกลางนะคะก็จะได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นะคะ
ครับ
อ่าปู่ทศกัณฐ์ที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องประวัติอันนี้จะเป็นปู่ตาทิพย์หรือเป็นพระฤาษีจักษุทิพยเนตรนะคะที่ท่าน
อืม ครับ
มีอภิญญาด้านการมองเห็นนะจากตาทิพย์หูทิพย์นะคะจะเน้นไปทางตาทิพย์ที่มองเห็นทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ทั้งสามโลกเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็อันนี้
ครับ ครับ อืม
<coughs> พระฤาษีรามเทพมุนีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งในบรรดามหาฤาษีที่แบบ มีวิชาอาคมแก่งกล้า
ครับ
นะมีมีแบบแก้คุณไสยมนต์ดำอะไรแบบนี้ต่างๆนานาอะไรได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ไพ่สรุปจะเป็นหนุมานกับพระแม่สุรสวดีอ่านะคะ
อืม ทีนี้มาดูกันสิว่าคำทำนายของอาจารย์จะเป็นยังไงนะครับ
อืม นะ <coughs> อ่า เออเดี๋ยวนะตอนนี้คือแบบอาจารย์มึนหัวมากเลย คือมึนหัวแล้วก็แบบว่าน้ำหูน้ำตาไหลนะบางทีแบบว่าเพื่อนๆที่แบบไม่เคยชมคลิปอาจารย์เนี่ยปกติเมื่อก่อนอาจารย์จะให้เห็นแค่มือนะเพราะว่า
ครับ
บางทีเราจะมีอาการแบบเนี้ยเราก็เลยไม่อยากจะทำรายการ ที่เออ
แบบนี้ที่โชว์หน้า
ใช่ที่ที่เห็นหน้าหรืออะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบ มันอาจจะเป็นพลังอะไรของครูบาอาจารย์
ขนาด แอดมินนั่งใกล้ๆก็ยังรู้สึกเลย
เออคือแบบว่ามันมึนหัว แบบหูอื้อน้ำหูน้ำตาไหลแบบหัวนี่ร้อนไปหมดเลยนะคะ
ครับ
อ่าบางทีมันก็อาจจะเป็นแบบ แบบอะไรอ่ะเป็นอากัปกิริยาที่บางบางทีทุกคนที่อันเนี้ยไม่เออที่ดูอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจารย์ก็แบบ
ที่ดู อาจจะ ครับ
คือไม่อยากจะให้ทุกคนเห็นผ่านสื่อก็เลยจะถ่ายให้เห็นแค่มือแต่ณตอนนี้ก็ยังบอกน้องแชมป์บอกว่าเออลองถ่ายแบบนี้ดูก็
อืม ครับ
อ่าพยายามทำใจแล้วก็พยายามแบบ กลั้นๆนะเวลาที่
กลางกัน
เป็นแบบนี้นะคะก็พยายามที่จะเออควบคุมนะก็ถ้ามีอะไรก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่ะทีนี้ <coughs> คำทำนายของชาวลัคนาราศีกันนะ
ครับ
อ่า เอ่อชาวกันนะคะ หลังจากที่ดาวราหูย้ายนี่นะในช่วงจังหวะนี้นะ
ครับ
เอ่อนับจากเดือนธันวานี้นะเอ่อ อาจจะมี เอ่อเขาเรียกอะไรอาจจะ ทำให้ชาวกันนะอึดอัด
ครับ
ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว เป็นวูบว่าเป็นที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคกับกับกับเราอ่ะแชมป์แชมป์เคยเป็นใช่ไหม
คือแบบหงุดหงิดในร่างกายตัวเองเงี้ยเหรออาจารย์
เออมันเหมือนมันเหมือนไม่สบายตัวมันเหมือนคนมันให้นึกถึงคนแบบ
เหมือนบางแค่นอนก็ไม่สบายยุบยิบยุบยิบกระจุกกระจิก
เออเหมือนใช่เหมือนคนจะเป็นไข้เงี้ยเราก็แบบอะไรมันขั้นเนื้อขั้นตัวมันแบบหงุดหงิด
อืม อ่าอ่าอ่าพอนึกออกครับอาจารย์
ทำอะไรก็หงุดหงิดอยู่ออฟฟิศก็หงุดหงิด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันจะเป็นไปทั่วเลยในช่วงของเรื่องอารมณ์นะคะแล้ว
ครับ
เออแล้วทีเนี้ย คุณอะจะมีปู่ทศกัณฐ์อยู่ด้วยในเดือนนี้คือพลังจากปู่หรือว่า
ครับ อืมเยอะ
เอออาจจะเป็นแบบปู่เป็นคนเทาๆใช่ไหม
ครับ
อ่านะเอ่อคือจริงๆปู่ทศกัณฐ์เนี่ย จะนับถือแล้วก็บูชาองค์พระศิวะมหาเทพกับพระแม่อุมา หนักมากเลยท่านมีศรัทธาหนักมากคือศรัทธาเยอะเยอะจนในบางครั้งเนี่ย
อืมครับ
ก็ศรัทธานั้นอะศรัทธาจนทำให้เดินทางผิด
ครับ
อ่านะมันก็เลยเป็นกิเลสจับ อ่าอาจารย์ก็เลยให้นิยามของเศียรปู่ทศกัณฐ์ว่าท่านเป็นคนเทาๆอ่าเป็นเทพเทาๆ
อืม เทพเทา
อ่าซึ่งซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีเพราะว่า
ๆครับ
คือบางทีมันมีความรักมากเกินไป
ครับ
อ่ารักมากเกินไปอย่างสมมติแบบว่า เอ่อเขารักมหาเทพมากเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมก็อยากจะให้แต่สิ่งดีๆกับมหาเทพแบบเนี้ย
ครับ
อ่าแต่ลืมลืมมองไปว่าสิ่งที่องค์มหาเทพท่านต้องการอ่ะ ท่านเป็นโยคีใช่ไหม
ครับ
ท่านก็ไม่ได้อยากอยู่ในปราสาทราชวังแบบเนี้ย
ครับ
อ่าแล้วนี่บางทีแบบว่าอยากจะเอาเทพไปบูชาองค์เดียวอ่ะ
อืม
กักขังไว้เลย
ครับ
รักเพื่อเพื่อที่เรา
จะดูแลท่าน
เออคนเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันก็เลยทำให้แบบว่าผิดไป
อืม ครับ
นะคะอันเนี้ยมันก็เลยมันก็เลย เอ่อชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในเดือนเนี้ยบางทีอาจจะมีอารมณ์ลักษณะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม
นะ เอ่อก็ให้ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์และการของอะไรที่ไม่ใช่ของของเรา นะคะ เอ่อในช่วงจังหวะเดือนนี้ปล่อยมันไป
ครับ
นะเพราะว่า ชาวลัคนาราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมากเลยอย่างเช่นนะคะเอ่อบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของวิกฤต วิกฤตที่แบบว่าต้องเคลียร์บ้านเคลียร์รถเคลียร์หนี้สินบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ไหวต้องปล่อยไปอืมคือต้องตัดทิ้งไปนะคะอย่างสมมติบางคนถ้าเกิดว่าอยู่เหตุการณ์ที่แบบว่า
ครับ ภาระ ครับ
เอ่อขอโทษนะคะบางทีแบบว่าอาจจะแบบบ้านต้องหลุดมืออย่างเงี้ย
ครับ
เออ คุณต้องตัดเลย คือพยายามทำใจแล้วก็ตัดมันปล่อยไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต
ครับ
แล้วก็มั่นคงขึ้น
ครับ
นะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีปัญหานิดนึงเราจะต้องใช้ปัญญาความฉลาดเฉลียวที่เรามีเนี่ยช่วยแก้ปัญหานี่ไง
อืม
เพราะบทสรุปมีมีหนุมานนะคะแล้วก็มีพระแม่สุรสวดีนะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เอ่อการต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตณช่วงเวลานี้
ครับ
แล้วปล่อยมันไปแล้วใช้ความสามารถของเรา จะสามารถทำให้เราเริ่มต้นกลับมาลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งอะไรที่ไม่ใช่จำไว้เลยนะคะเราต้องตัดทิ้งยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เป็นการเคลียร์นะเป็นการเคลียร์เอาสิ่งที่แบบมันไม่ใช่ของเราจริงๆสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดีในหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็จะกลับเข้ามา
อืม ครับ ครับ อืมจะมีแต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาคืนนะครับ
นะคะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันเป็นคนที่เก่งนะ
ครับ
เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากคุณถึงได้เศียรพระแม่สุรสวดี
อืม สลับสวัสดี
ให้คุณบูชาพระแม่เลยนะคะนะ
ครับ
กับเศียรของพ่อหนุมาน นะคะคือพยายามขอความฉลาดขอ
อืม
กำลังวังชาจากท่าน
ครับ
ให้ช่วยเราซึ่งอาจารย์มองว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ นะคะผ่านพ้นในเรื่องที่แบบว่าแบบ
ครับ
เอ่อเหนื่อยแล้วก็ทุกข์ในในช่วงจังหวะนี้นะคะ
ต้องต้องมีหลายคนตอนนี้ก็น่าจะรู้สึกแบบ ทุกข์ด้วยเครียดด้วยหลายอย่างปัญหาถาโถม
เออเออเออใช่ใช่หลายอย่างนะคะแต่ถามว่าเรื่องการเงินมันมีเข้ามาไหมมันยังมีเข้ามาไงแต่ว่าบางทีอ่ะเออบางคนยอมรับสภาพการเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
คือเงินมีอะไรมีก็ยังมีเข้ามาเหมือนเดิมนี่แหละทำมาหากินทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าบางทีในบางดวงก็อาจจะไม่คล่องเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะในบางดวงก็อาจจะติดขัดเออมีหนี้สินมันไม่ลื่นไหลมันไม่อะไรอ่า
อืมมีบ้างติดขัด ครับ
<coughs> อาจจะประกอบกับว่าเออในสิ่งที่ การทำอะไรมาในอดีตอะ
ครับ
สมมุติว่าทำมาดีแล้วเป็นคนทำบุญสุนทานแต่ว่าต้องมาแจ็คพอตเจอไม่ดีคราวเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งราหูอาจจะเป็นสองดวงตก
ครับ
อ่าหรือว่าวิบากกรรมในอดีตชาติก็ได้แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรก็ถึงจังหวะที่เขาจะต้อง
ถึงจังหวะ
ต้องมาใช้เขาอ่านี้ต้องทำใจนะคะส่วนหนึ่งนะแล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะบางทีมันเป็นด้วยแบบว่า
ใช้
อาจจะเป็นดาวที่เดินหรือจังหวะจังหวะของเราพอดีอ่ะแชมป์
ครับ
จังหวะที่แบบ
โปเชะแจ็คพอต
เออมันเหมือนมันจะมันสุดทางอยู่แล้วอะแต่เราบางทีเราก็ยื้อมันมาจนถึงตอนนี้มันไปไม่ได้
ครับ อืมมันถึงที่สุดละ
มัน เออใช่มันต้องยอมมันต้องยอมปล่อยแต่ถามว่าคุณจะมีอินคัมมีเงินมีทองเข้ามาไหมมีไงคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์ไง
สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อย ครับ
คือยังไงก็ได้อยู่แล้วอะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงตรงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะคะ
อืม
นะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจากแบบอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีกันมีความอดทนแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้
ครับ ผ่านพ้นได้
อืมเพราะว่าคุณได้ไพ่สรุปดีไงนะคะนะแล้วก็คุณได้เศียรปู่ เศียรปู่ตาทิพย์เนี่ย
ครับ
นะคะบางทีอาจจะมี สิ่งสัมผัสวิเศษหรือว่าลางสังหรณ์บางอย่าง ที่ที่ทำให้กันแบบบางทีเครียดแล้วคิดอะไรไม่ออกเลย
ครับ
แบบคนเครียดมันจะมืดแปดด้านเลยนะหมุนไปทางไหนมันก็จะ
ครับ คิดอะไรไม่ออก
เออคิดอะไรไม่ออกนะ
จะตื้อตึงอื้ออื้อมาก
เอออืมใช่คืออันเนี้ยเอ่อมันอาจจะเป็นสิ่งสัมผัสหรือสิ่งวิเศษของเทวดาอะไรบางอย่างที่
ครับ
ที่เป็นเทวดาประจำตัวเออท่านอาจจะช่วยแบบว่า
ท่านอยากจะบอก
เหมือนเรานั่งนั่งอยู่แล้วนั่งสมาธิแล้วเราคิดออกเฮ้ยทำแบบนี้สิ
ครับ เกิดปัญญา
เออใช่ทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีเทวดาท่านเมตตา
ครับ
อ่าแล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะแต่ถามว่าเรื่องการเงินจะมีเข้ามาอีกไหมก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนะแต่บางบางเรื่องมันหนักไง
อืม
มันหนักไงต้องอดทนนะคะ
ต้อง
อ่าเรื่องงานก็ยังไปต่อได้นะคะเรื่องงานไปต่อได้แต่ก็ให้ระวังคนแบบติฉินนินทาเรา
อืมเรื่องปกติอาจารย์พระพุทธเจ้ายังหนีไม่พ้นเลย
เออ ใช่มันจะมีคนใส่ร้ายไง
อ๋อ
อ่ากับเขาเออเอออาจจะมีคนใส่ร้ายอาจจะมีคนแบบว่าปองร้ายหรือไม่หวังดี
อันนี้หนักหน่อย ครับ ครับ
อยากจะเห็นเขาไม่ได้ด
อ่าอยากเห็นเขาตกต่ำ
แบบแล้วก็มาทับถมเออใช่มันมีคนประเภทนี้มีอยู่จริงในสังคมในโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าการคนไหนที่ไปเจอก็ขอให้ปล่อยวางซะ
ครับ อืม
อืมพยายามปล่อยวางปล่อยวางเยอะๆเยอะๆนะคะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเลยกลับบ้านก็แผ่เมตตาแล้วก็เอาบุญกุศลให้เขานั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะเบาลงไป
ครับ อย่าไปแช่งเขา
อืมใช่แล้วเดี๋ยวเออ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะอาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่าภายภาคหน้าจะดีขึ้นแค่ว่ามีช่วงจังหวะนี้
ช่วงนี้ก็ต้องอดทนหน่อย
อ่าที่มันอาจจะลำบากนิดนึงนะคะแต่ยังมีโชคดีนะกันยังมีโชคมีลาภแบบ
ครับ
ฟลุกๆนะคะด้วยความเก่งความฉลาดของกันอาจจะมีโชคฟลุกๆอย่างเช่นบางคนเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นอะไรไว้อย่างเงี้ยบางทีคือแบบ
ครับ
มันฟุกไงอยู่ดีๆโป๊ะก็ยังมีเงินก้อนเข้ามา
อืม
อ่าบางบางคนนะบางคนอาจจะฟุกแล้วมีเงินก้อนหมดหนี้หมดสินหรืออะไรได้เลยเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นี่มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าเลวร้ายอย่างเดียวนะไม่ใช่ฟังมาแล้วแบบโอ๊ยเศร้าจังเลยอาจารย์หดหู่อะไรเงี้ยไม่ใช่คือเรื่องดียังมี
ครับ ครับ
นะมีฟุกอาจจะได้เงินก้อนจาก การเสี่ยงเข้ามาหรือว่าคุณแบบมีเงินค้างเงินตกเบิกทำงานเจ้านายยังไม่จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ยังมีเงินเข้ามานะคะหรือว่าทรัพย์สมบัติที่คุณมีก็แปลเป็นเงินก้อนได้นี่คือเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่เลยนะสามารถปลดหนี้ทำอะไรได้นะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามานะคะเออ
อืม แอบบอกนิดนึงนะทุกคนในไพ่ของอาจารย์มีเลขเบิ้ลอยู่ สองใบ อืม
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จะมองทันกันหรือเปล่า <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นเมื่อสักครู่เพื่ออาจารย์พูด อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของเรื่องความรักดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ทีนี้ดูเรื่องความรักอืม
จะอึมครึมเหมือนการงานการเงินหรือเปล่า เอาเป็นว่าการงานการเงินก็ทนหน่อยช่วงนี้
อืม
อนาคตยังไง เดี๋ยวเราผ่านไปีได้
มันด
อ่ามีแค่ช่วงนี้ที่ว่าต้องอดทนหน่อย
เออ เออต้องสู
นะครับ ต้อ้งสู้นะครับ
ต้องสู้นิดนึงนะเพราะสู้ทุกราศีแหละ
อืม ครับผม
อืม
สู้มากสู้น้อยนะอาจารย์
ขนาด เออขนาดราราศีที่เขาดีๆอย่างกรกฎนะที่เราเปิดมาเนี่ยโพเช็คเขาดีเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องสู้มันไม่มีราศีไหนที่มันไม่ต้องสู้
ครับ ครับ อืม
เออต้องสู้ต้องสู้ทุกทุกอย่างอืม
มันก็ต้องมีบ้างเจอบ้าง อ๋อ แล้วก็ท่านไหนนะครับ ที่อยากจะเข้าร่วมพิธีเขียนแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์ เพื่อเป็นการพลิกดวงชะตาของท่านนะครับ สามารถติดต่อแอดมินมาได้นะครับ จะมีการทำพิธีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันไหว้ขององค์พระศิวะมหาเทพ ในพิธีครั้งนี้เราจะมีน้ำตาพระศิวะนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็ใบมะตูมนะครับ รวมถึงแผ่นทองที่อาจารย์เขียนพลิกดวงชะตาให้ท่านกลับไปให้ท่านกันอีกด้วยนะครับ
เออ
แผ่นทองนี้ถามว่าไปทำอะไรนะครับ เอาไว้ใต้ฐานพระก็ได้ หรือจะเอาไปใช้หล่อพระก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืม
หรือว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยไม่มีเวลาไปหล่อพระก็สามารถฝากแผ่นทองไว้กับอาจารย์ได้
อืม อืม
มีโอกาสอาจารย์ก็จะนำไป
เออ ก็คือแผ่นทองอ่ะ
ครับ
<coughs> แผ่นทองอันเนี้ยนะมันก็จะเป็นแบบว่าในงานเนี่ย <coughs> เราก็จะมีไหว้องค์พ่ออยู่แล้วของเราทุกปีนะคะแต่อันนี้คือเรา
ครับ เมื่อก่อนเราไม่ได้โอเพน
จะพยายามออกเออใช่ก็คือเราจะพยายามออก เปิดแบบว่าโอเพนเปิดเปิดสื่อหรือว่ามีการถ่ายรูปหรืออะไรให้เห็นอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อทีนี้ก็อาจจะมีของให้อย่างที่น้องแชมป์ว่าเพราะฉะนั้นคนที่แบบเอ่อรู้ตัวว่าดวงไม่ดีอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันคือความศรัทธานะคะมันคือความเชื่ออันนี้ทุกคนจะทำหรือไม่ทำก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะเออว่ามันจะหนุนดวงท่านได้จริงหรือเปล่าหรือดีคือคือมันเป็นทุกอย่างมันเป็นศรัทธามันเป็นของทางใจนะคะแต่อาจารย์อะที่ทำก็คือทำมาทุกปีอยู่แล้วเพราะว่า
สุดแล้วแต่ ใช่ ครับ
เราศรัทธาไง
ศรัทธาใช่แล้วส่วนใหญ่ก็ทำกับลูกศิษย์ที่สนิทสนิทจริง
อ่าอาจารย์ศรัทธา ใช่แล้วคืออาจารย์ก็ทำมาอย่างนี้อยู่เรื่อยอยู่แล้วทุกปีนะคะเป็นสิบยี่สิบปีก็คือทำมาอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้เปิดไงทาง YouTube นะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะร่วมด้วยอาจารย์ก็เอ่อก็จะทำให้แล้วก็จะเขียนแผ่นดวงให้นะคะ
ๆครับ ครับ ใช่ แอดมินก็เหมือนเป็นสะพานบุญบอกกล่าวแล้วกัน
เออประมาณนั้นนะคะ
ใครที่เคยทำแผ่นทองที่อื่นมาเนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้วว่า บางทีเขาไม่ได้เขียนดวงดาวในการแก้ในแผ่นทองให้หรอก
อืมแต่ว่าอาจารย์จะทำให้
แต่ของอาจารย์มีการเขียนแบบนั้นไม่เหมือนใคร
เออจะทำให้แล้วก็แล้วก็อาจจะขอแบบครูบาอาจารย์ท่านมาท่านมาทำให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
อืมทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันเนาะอ่าใน
ครับ
เดือนสุดท้ายของสิ้นปีนี้แหละ
อืมสิ้นปีนะส่งท้ายปี
นะ เอ่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ
ครับ
นะเอ่อเอ่อเรื่องความคิดด้วยนะคะคุณก็จะได้สามข้าวหลามตัดแล้วก็แจ็คดอกจิกแล้วข้างเอ่อข้างล่างนี้ก็จะเป็นเอ่อแหม่ม กับห้าข้าวหลามตัด
อืมหมายถึงอะไรครับอาจารย์
นะคะ เอ่ออันนี้อาจารย์มองว่าเอ่อ ถ้าเป็นคนโสดนะ
ครับ
เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าจะได้แฟน
อ
อ่าได้แฟนคือบางทีเนี่ยอาจจะได้มาแบบว่าในกรณีที่แบบฟุกๆด้วย
ืม อ่ะเอา
คือไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นแฟนแต่จับพลัดจับผลูโอ๊ยเออทำไมมันถูกใจเรา
ครับ อาจจะไปเจอกันในงานงานใดงานหนึ่งก็ได้เพราะว่าช่วงสิ้นปีมันมีงานเยอะแยะมาก
อะไรก็ได้ เออ อะไรก็ได้อันนี้ก็คือไม่ได้เจาะจงไม่ได้ request แต่ว่าในดวงชะตาชีวิตของคุณน่ะ
ครับ ครับ
อาจจะไปเจอคนหรือเพื่อนแนะนำหรือไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วอยู่ดีๆคือไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้
อื ม อ่า
เอ่อไม่ได้คิดเลยไม่ได้ตั้งเป้าด้วยว่าจะมีแฟนหรือว่า
ครับ
หรือว่าอยากจะไปมีอะไรความสัมพันธ์อะไรจากผู้กับผู้หญิง
กับใคร อืม
เออแต่ผลสุดท้ายเอ๊ะทำไมแบบเอ๊ะทำไมคนนี้ถูกใจ
อืม
หรือว่าอยู่ดีๆแบบเราก็อยู่โสดๆแต่ว่าบางทีเพื่อนชวนไปกินข้าวไปเลี้ยงรุ่นอ้าวเพื่อนดันเออพาเพื่อนอีกคนนึงมาอยู่ดีๆก็ดันไปโป๊ะเชะ
อืมก็ไปเจอ ครับ ถูกใจ
เออถูกใจโดยแบบไม่ทราบสาเหตุ
อ่า
นะแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นคนโสดนะก็อาจารย์ตีความหมายเลยว่าอาจจะได้แฟนได้เจอคู่นะคะได้เจอคู่แต่ว่าให้เลือกดีๆก่อนนะ
ครับ อืม
ให้เลือกดีๆนะคะอย่าอย่าเพิ่งไปแบบว่าลงลึกลงหลักปักฐานนะแต่คือถ้าไพ่ขึ้น
ค่อยๆศึกษากันนะครับ
เออถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้คุณมีเกณฑ์ฟลุกที่จะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าเลยนะคนโสด
อืม ถ้าอย่างนั้นถ้าใครอยากได้ก็อ่ะโอเคเป็นช่วงที่ดีแต่ถ้าใครไม่อยากได้
เออคนโสด <laughs> โชค เออก็ไปคิดดูไปเลือกดูนะคะอ่าแล้วก็คนที่แบบว่าเอ่อแต่งงานแล้วไม่มีลูกนะคะหรือว่าเอ่อคบกันเป็นเป็นเป็นแฟนก็คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าก็คืออาจจะมีเด็กมาเกิดหรืออะไรแบบนี้นะคะนะแต่คนที่โสดอ่ะคุณมีโชคลาภแน่นอนคุณจะได้แฟนแน่นอน
ก็ต้องเซฟ อ่านะครับ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
อืมนะแต่ทีนี้คนคนที่พร้อมที่แบบว่าอยากมีลูกเลยเนี่ย
อืม ครับ
เด็กมาแล้วคือคือจิตวิญญาณเนี่ยมันมารอแล้ว
ปีหน้าปีอะไรอาจารย์
ปีหน้าเหรอปีมังกรไง
อ่า
อ่าปีมังกร
ถ้าสมมุติมีสมมุติธันวาอาโปเชมีก็ถือว่าได้เกิดทันในปีมังกรนะอาจารย์
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เกิดปีมังกรนะคะ
อืม ครับผม
อ่าทีนี้ เอ่อ คุณก็ต้องเลือกเอาก็ต้องเลือกก็ต้องวางแผนเอานะคะว่าคุณอยากจะได้ลูกปีมังกรทองปีบางคนเขาบอกว่ามังกรไฟ
ครับ อืม
เออมังกรไฟอะไรประมาณนี้อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวมันก็จะยาวไปเออนะอ่าทีนี้
อันนั้นต้องเจาะลึก อ่า
เอ่อคนโสดเมื่อกี้บอกแล้วนะคะ
ครับ
มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ด้วยเพราะว่าคุณก็ได้เศียรปู่ทศกัณฐ์หรือว่ามีอีกอย่างหนึ่ง คือคนรักเก่ากลับมา
อืม
อ่าคนรักเก่ากลับมานะคะนะหรือว่าพลาดหวังสมมติแบบแบบแอบชอบชอบกันอยู่เนี้ยตอนเด็กๆแล้วอยู่ดีๆพ่อแม่จับแต่งงานไป
ครับ อ่า
แล้วทีนี้พอสักสามสิบสี่สิบโอ้ยวนกลับมาเพราะว่าเขาเลิกกับครอบครัวเขาแล้วเราก็มาเจอกันอีก
อ๋อ
อ่าอันอันนี้ยกตัวอย่างนะแล้วก็จะกลับมาคบกันเพราะว่ามันฝังใจเนี่ยในเรื่องของความคิดเนี่ย
ครับ และดีไหมอาจารย์กลับมากันกลับมาครั้งนี้
เออการกลับมาครั้งนี้มันก็มาแบบฟุกๆไงก็ที่บอกนี่ไง
อืม
มันเป็นไปได้หลายเคสหลายกรณีแต่จะมีเข้ามานะแล้วก็
ครับ เอาเป็นว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับ
เออใช่ใช่อันนี้อาจารย์ดูโดยรวมนะก็ไม่ได้แบบว่าเจาะจงใครเออเสร็จแล้วส่วนที่ตัวนี้ก็มีเลขของดาวเกตดาวราหูนะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางนะคะเอ่อ
เจาะลึกครับ ครับ
ให้ดูดีๆนะเพราะว่าคนโสดในบางจังหวะได้แฟนแบบฟุกๆมันอาจจะไปเจออะไรที่แบบ
ครับ
เออเขาเรียกอะไรมันมีไพ่โจ๊กเกอร์ด้วยอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็คือเออก็คือระวังเรื่องการผิดศีลข้อสามนะคะ
อ๋อแจ็คพอต โดยไม่รู้ตัวนะอาจารย์บางที
เออใช่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจะมีแฟนมีใครก็คือให้ดูดีๆว่าเขามีคู่อยู่หรือเปล่าเพราะว่าคุณได้ได้ไพ่หัวโขนเป็นปู่ทศกัณฐ์
ครับ ผู้ทศกัณฐ์
อ่าไม่ใช่ปู่ทศกัณฐ์ไม่ดีเรื่องความรักแต่ปู่ทศกัณฐ์มีเมียเยอะมาก
แต่ปู่ดูแล
<coughs> โอ้ยต้องไอหน่อย
แต่ปู่ดูแลได้นะ
ดูแลได้สิก็รวยขนาดนั้นเนาะ
อืม
อ่าก็คือภรรยาท่านเยอะมากเลยนะมเหสีอะไรไม่รู้เยอะเยอะมาก
ครับ
ไม่อยากจะสาธยายเลยเมียเยอะจริงๆนะคะแต่ว่า
โอเค
เขาดูแลได้แบบที่น้องแชมป์บอกก็จริงแต่ทีนี้คือในความหมายคือถ้าเราเป็นคนเนี่ยเราต้องรักษาศีลเราผิดศีลไม่ได้
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานแล้วคนที่มีคู่แล้ว ระวังตัวนะชาวลัคนาราศีกันคนไหนที่มีครอบครัวแล้วแบบอาจารย์บอกแล้วถ้าเกิดไปมีกิ๊กอ่าไปคู่จงคู่จิ้นอะไรก็ไม่รู้แหละคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกจับได้นะคะ
ครับ อืม
มีเกณฑ์ที่จะถูกจับได้เลยนะ
อย่างที่แอดมินพูดเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้คนมีหลายบ้านนะแต่พูดแทนเพราะว่าคงมีบางคนที่ดูและรู้สึก
อืม
ในสิ่งที่แชมป์พูดเมื่อสักครู่อ่า
ระวังระวังระวังเออเพราะว่ามันมีไพ่โจ๊กเกอร์กับสี่โพธิ์ดำนะ
ครับ
ไอ้อะไรที่มันปิดปิดซ่อนซ่อนแบบลับลับ
มันอาจจะต้องเปิดถูกเปิดเผย
เออใช่มันอาจจะแบบโดนแจ็คพอต
อืม
ปาลูกดอกไปโดนตรงกลางแจ็คพอตแตกโป๊ะพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าให้ระวังให้ดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกจับได้ว่าคุณเป็นคู่จิ้นกับเพื่อน
อ่าครับ ครับ
หรือว่าคุณเป็นคู่จิ้นกับคนในที่ทำงานอะไรแบบนี้คือให้ระวังให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแจ็คพอตได้เลยนะ
ครับ
อ่าก็ให้ระวังตัวถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วก็คือให้จบจบเลิกลากันไปเออแล้วก็หรือว่า
จบจบอ่า
เอออย่าหาว่าอาจารย์แนะนำเลยถ้าไม่อยากมีปัญหากับครอบครัวนะคะก็ที่ใครที่มัน
อืม ครับ
ก็คือวางตัวให้มันถูกนะคะแต่จริงๆไม่ได้สนับสนุนให้มีเหมือนที่แชมป์บอกแหละ
ครับ ใช่
ไม่ควรมีนะคะเพราะว่าเราต้องรักษาศีลห้าตามแนวทางของพระพุทธศาสนา
พระพุทธเจ้าอืม
เอ่อคือเราชาวพุทธ
ครับ
เราก็ต้องยึดหลักอันนี้
ครับ
นะคะเอ่อเพื่อที่จะเอ่อถือศีลแล้วเราจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งเพื่อสร้างบุญกุศลถ้าเราไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่เรานั่งสวดมนต์ไม่ได้เราใส่บาตรไม่ได้นะ
ใช่ ครับ
แล้วทีนี้มันก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยอีกหลายภพหลายชาติถ้าถ้าคนที่เป็นแบบว่าเป็นเจ้าชู้อย่างเงี้ยอ่าหรือว่ามีเมียเยอะมีเมียหลายคนมีหลายบ้านมีโลกทีสี่ใบห้าใบอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ไม่การันตีว่าว่าชาติหน้าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรารักษาศีลไม่ครบนะคะ
มนุษย์อีกหรือเปล่า สุขชาตินี้
ชาติหน้านี้ทุกถนัดเลยนะคะ
อืม
ก็จะมีแบบว่าเอ่ออันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงคือ
ครับ
เอ่อ ในเคสที่แบบว่าเขารักษาศีล
ครับ
นะก็จะมีคนมาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยค่อนข้างแบบเยอะมากเลยสิบปียี่สิบปีนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีคนที่เขารักษาศีลแล้วเขาเสียชีวิตไป
อืม
นะเขามาหาเนี่ยเขาก็ยังนุ่งขาวห่มขาวเข้าใจไหม
อืม
เออคือแบบเขารักษาศีลห้าตลอดไม่เคยผิดศีลเลยใส่บาตรตลอดถึงแม้จะไม่ได้ใส่ทุกวันใส่อาทิตย์ละวันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทุกวันนั้นวันนี้ทุกวันเกิดเออใช่แล้วก็แบบว่าเออไปวัดไปถือศีลไปกินเจไปนุ่ง
ก็คือมีการทำ
<coughs> นุ่งขาวห่มขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยพอเมื่อเวลา เขาเสียชีวิตไปเนี่ยนะ อาจารย์ก็ยังเห็นเขา เออบางทีไปทำบุญให้อย่างเงี้ยหรืออะไรให้อะไรอย่างงี้นะเขาก็ใส่ชุดขาวมารับ
ครับ วันนี้มาไหมอาจารย์
ใคร
<laughs> ที่อาจารย์พูดถึง
ไม่เขาจะมาทำไมมันไม่ใช่เวลาของเขาเออมันไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องมาเพราะเขาไม่ใช่เทวดาชั้นสูง
เอาเอาไม่ใช่ไหม เอาโอเคอาจารย์ ครับ ครับ
อ่านะก็คือเหมือนว่า <coughs> พูดถึงคนทั่วไปที่แบบ ที่แบบรักษาศีลน่ะ
ครับ
รักษาศีลจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบว่าเราละสังขารไปแล้วอ่ะจิตเราไม่ได้แตกดับ
จิต ครับ
ยังอยู่แต่ว่าเขามาให้เราเห็นเนี่ยเวลาเราทำบุญให้เรานู่นนี่นั่นน่ะ เขาก็จะมาในรูปลักษณ์ที่เขาเคยแบบ
อืม
บวชอย่างเงี้ยบวชเนคขมะบวชนู่นนี่นั่นเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาในสภาพที่คือเขาตายแต่เขาไปจุติในที่ดีเข้าใจว่าไปเกิดในที่ดีแต่ถ้าคนไม่รักษาศีลเนี่ยคือแบบว่า
ถือศีลอืม ครับ
จิตสุดท้ายมันไม่มีไม่มีการสวดไม่มีภาวนาแล้วแล้วไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อเพราะนั้นเราก็จะไม่ทำบุญ
ครับ อืม
พอคนไม่ทำบุญเนี่ยมันจบแล้วมันก็ไม่มีอาหารตุนไปภพหน้าแล้วไงมันไม่ไม่มีไม่มีกระสอบข้าวไม่มีอาหารน่ะที่จะแบกแล้วเดินทางไปข้างหน้านึกออกปะ
ครับ พอก็อืม พอในโลกหน้าใช้เงินไม่ได้อาจารย์ต้องใช้บุญ
เออใช่ใช้บุญอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแบบว่าพี่น้องทุกคนนะบอกในนี้คืออย่าอย่าติดกับวัตถุนิยมให้มากนักนะคะก็
อืม ครับ ครับ
ในโลกใบนี้มันต้องมีแหละสวยๆงามๆกระเป๋ารองเท้านั่นคือมันไม่มีทุกคนนะคะเพราะหน้าตาทางสังคม
ก็ต้องมีบ้างอ่ะ ครับ
แต่ทีนี้ก็คืออย่าลืมเรื่องการรักษาศีลห้าเพราะว่าอาจารย์อ่ะเห็นมาเยอะเยอะมากๆแล้ว อย่างพี่ชายอาจารย์ที่เป็นพระนะ
ครับ
แล้วท่านมรณภาพทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อืม
ทุกวันนี้ยังอยู่แต่ว่าโอเคท่านเป็นบวชเป็นพระท่านทำบุญเยอะใช่ไหมก็จิตวิญญาณก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอาจารย์ก็ยังเห็นอยู่แล้วก็เออบางทีวันทำบุญวันเทกระจาดอ่ะท่านก็มาหา
ครับ อืม
ก็ยังอยู่นะคะก็มาให้เราเห็นในรูปแบบของการเป็นพระสงฆ์เนี่ยแหละ
อ๋อ ครับ
อ่าแต่บางทีก็มาจะไม่ใช่เหมือนกันก็จะเป็นแบบ
ครับ
อีกจิตหนึ่งที่แบบว่าท่านมีเครื่องทรงอะไรอย่างนี้ไปแล้วคืออยู่อยู่ชั้นจาตุมอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับ
เออก็ ก็ถือว่าแบบดีไงแล้วเขาก็กำลังที่แบบว่าเหมือนเหมือนจิตวิญญาณเขามีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วพอท่านเป็นพระใช่ไหมท่านก็แบบพัฒนาขึ้นไปหรือ
ครับ
ขึ้นไปชั้นเทวดาเออสวรรค์ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะไรเงี้ยคือตามลำดับเพราะว่ายังไงก็อยู่กับปู่อยู่แล้ว
ครับ
เอออันนี้ก็เทกระจาดคราวอีกเออเมื่อไม่นานเนี่ยที่ที่ผ่านมาที่โรงเจเออใช่เออ
ที่ผ่านมานะครับ
พี่ชายท่านก็มาเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืมนะ อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขอเตือนไว้นะคะเพราะว่าไพ่เนี้ยมันมันก็ดีนะแต่ว่ามันมัน
อืม ระวังเรื่องนี้แหละ
เออใช่เรากลัวเรื่องนี้เราก็เลยบอกว่าเออแชร์แชร์ประสบการณ์ที่แบบว่าเราเนี่ยให้
อืม เราได้พบเจอ
เออได้ฟังนิดนึงนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ
ครับผม อ่ะ
อืมไม่มีอะไรราคาของคลิปของชาวกันก็จบแล้ว
โอเคก็ ถึงเวลา ของการสมควร
อืม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ
ใช่ <laughs> ค่ะก็ฝากช่องของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็นั่นแหละ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ชมคลิป่ใหม่ๆเร็วๆนะคะ
ใช
เดี๋ยว
อ่า
บางคนพลาดเนาะ
ใช่บางทีไม่แจ้งเตือนบ้างอะไรบ้าง
เออไม่ไม่กดติดตามเออ ไม่แจ้ง อืมใช่ใช่
บางทีเรามีงานอะไรที่แบบด่วนๆรอบนั้นมีงานพิธีด่วนอาจารย์
อืม อืมอืมใช่ใช่
ลงไปคลิปสองวันเขายังไม่แจ้งเตือนแต่ว่าพลาดพิธีนั้นไปแล้ว
เดี๋ยวมาช้าเออ ใช่แล้วแล้วมาถามทีหลัง
อืมใช่อาจารย์
<laughs> อด อดมันมัน
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีพิธีรอบใหม่
มันทำย้อนหลังไม่ได้เออ
เราจะบอกไปแต่ว่ามันก็นานแต่ละพิธีกว่าจะเจอ
ใช่ใช่ใครพลาดก็ก็ ก็พลาดแหละพี่ก็ต้องรออีกนานเออไม่รู้จะพูดคำไหน
อืมก็ไม่รู้จะพูดคำไหน
มันทำไม่ได้อีกแล้วนะ เพราะว่าวันเวลามันแบบมันฟิกไว้หมดแล้วนะคะ
มันใช่โอเคยังไงก็
อืมค่ะ
สวัสดีนะครับขอบคุณมากเลยบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ